เดี๋ยววันนี้นะคะผึ้งจะเอาสูตรแล้วก็วิธีการทำขนมขึ้นมาฝากกันค่ะ เป็นขนมพื้นบ้านทางภาคใต้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆ เราไปดูวิธีการทำใส่กะทิลงไปนะคะ จากนั้นทำการต้มให้เดือดค่ะ เราจะทำขี้มันกับตัวน้ำมันขี้โหลพอได้สีน้ำตาลแบบนี้ใช้ได้แล้วก็นำไปกรอง จะได้ออกมาเป็นน้ำมันขี้โลกับขี้มัน เดี๋ยวเรามาทำตัวแป้งใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป ตามด้วยยีสต์ผงฟูแล้วก็เกลือ น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลมะพร้าว ใส่น้ำลงไปครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็ทำการนวดแป้ง นวดให้แป้งละลายเข้ากัน ใส่น้ำส่วนที่เหลือทั้งหมดลงไปผสม คนให้ละลายเข้ากัน ใส่ขี้มันลงไป น้ำมันขี้โลแล้วก็คนให้เข้ากัน ตั้งพักไว้ 2 ชั่วโมง แป้งก็จะขึ้นฟูแบบนี้นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบนำถ้วยไปนึ่งให้ร้อนก่อน พอนึ่งร้อนแล้วนะคะ ก็หยอดแป้งให้เต็มถ้วย ถ้าไม่มีถ้วยก็ใส่ถาดฟอยล์ได้ จากนั้นทำการนึ่ง 30 นาที ไฟแรงน้ำเดือด ขนมขึ้นของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วกลิ่นจะหอมมากๆ ตั้งพักให้เย็นตัว จากนั้นก็แกะออกจากตัวถ้วย แล้วก็จัดใส่กล่องให้เรียบร้อย ตัวขนมนะคะจะมีความนุ่มฟู ด้านบนก็จะมีขี้มันนะคะ ทานคู่กับตัวกาแฟร้อนๆตอนเช้าเข้ากันแล้วก็อร่อยมากๆ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูนะคะ ทำกินทำขายสร้างรายได้สร้างอาชีพได้เลยค่ะ